สวัสดีค่ะ Tajdaow นะคะจากบริษัท Transglobal นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการที่จะออกแบบประกันชีวิตแบบ Index Universal Life หรือว่า IUL นะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยก็กำลังสับสนอยู่ว่าจะเลือกแบบไหนดี หรือว่าจะ design plan แบบไหนดีนะคะ เพราะว่าตัว IUL เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับทุกอาชีพทุกคนแม้ว่าจะเป็นคนรวยมหาเศรษฐีหรือว่าคนอย่างเราก็ตามนะคะ แต่ว่าวิธีการออกแบบประกันชีวิตแบบนี้ต้องรู้วิธีการออกแบบให้ถูกต้องนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้ประกันชีวิตที่ไม่ได้ตอบโจทย์กับตัวเอง แล้วก็เสียดายเงิน แล้วก็ต้องมายกเลิกภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นการจะเริ่มควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ก่อนที่จะ design plan นะคะว่า วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยมันเริ่มจากอะไรนะคะ อย่างเช่นวันนี้เราจะให้ดูตัวอย่างของ2แบบนะคะว่าที่เน้นข้อ1ก็คือเน้นในเรื่องของ Family Protection นะคะ กรณีที่คุณจากไปครอบครัวมีเงินแบบเป็นเงินก้อนปลอดภาษีจากการที่คุณจากไปนะคะ เอาไว้หาเป็นทุนการศึกษาให้กับลูก หรือว่าเอาไว้ชำระหนี้สิน หรือว่าเอาไว้ใช้ในการ ใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดคุณเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาในอนาคตอย่างเช่นสโตรกหัวใจวายหรือว่ามะเร็งต่างๆใช่ไหมคะคุณก็ยังมีเงินชดเชยตรงนี้เอามาเป็นเงินชดเชยรายได้ในอนาคตนะคะ กับข้อ2นะคะที่เน้นในเรื่องของการสร้างเงินเกษียณในอนาคต สร้างเงินเกษียณนะคะ แล้วก็คุณจะได้มีเงินแบบปลอดภาษีใช้ในอนาคตนะคะ ทั้งสองแบบนี้จะ design plan ที่ไม่เหมือนกันนะคะ จะใช้คนละฟังก์ชันในการออกแบบ แล้วก็ค่าเบี้ยประกันชีวิตเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกนะคะว่าถ้าเกิดเน้นในเรื่องของ Family Protection นะคะ เน้นเรื่องของ Living Benefit เนี่ยจะค่าเบี้ยจะประมาณเท่าไหร่และ plan จะแตกต่างกันยังไงได้บ้างนะคะ แต่ว่าทั้งสองแบบนี้นะคะก็คือคุ้มครองถาวรเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเงินสะสมบางส่วนเหมือนกัน มีความยืดหยุ่นเหมือนกันนะคะ เป็น IUL เหมือนกัน เพียงแต่ฟังก์ชันหรือว่าการออกแบบเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการออกแบบจากประกันชีวิตแบบIUL ของบริษัท National Life Group นะคะ ตัวอย่างก็คือเป็นผู้หญิงอายุ 35 ปีนะคะ แล้วก็สุขภาพดีนะคะ ต้องการที่จะ สร้างทุนประกันเนี่ยประมาณที่ 500,000 ดอลลาร์นะคะ เราดีไซน์ให้เขาเนี่ยจ่ายเพียง 20 ปีเท่านั้นนะคะ จะเห็นว่าค่าเบี้ยตรงนี้จ่ายเพียง 20 ปีนะคะ ก็จะตกปีละเดือนละ 361.67 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ชำระไปก็จะเป็นปีแล้วประมาณ 4,340 ครบ 20 ปีแล้วก็หยุดจ่ายเห็นไหมคะ คุ้มครองถึงอายุ 120 ปีนะคะ เนี่ยค่ะ 120 ปีนะคะ ทุนประกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 500,000 บาทนะคะ แต่เนื่องจากว่า พออายุครบประมาณสัก เดี๋ยวนะคะ ทุนประกันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ ในปีที่อายุ 76 นะคะ 75 76 เนี่ย เนื่องจากว่าเงินสะสมเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ 480,155 ซึ่งมันใกล้กับ 500,000 มาก เขาเรียกว่าตัวเงินสะสมเนี่ยมัน break even นะคะ มันทำให้ไปดันให้ทุนประกันเนี่ยสูงขึ้นนะคะ ดังนั้นทุนประกันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นในปีที่อายุ 75-76 นะคะ จาก 500,000 จะกลายเป็น 504,163 แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงทุนประกัน 1 ล้านนะคะ ในตอนที่อายุประมาณสัก 87-88 นะคะ อันนี้เนี่ยพออายุ 60 ใช่ไหมคะ 6 อายุ 60 เนี่ยจะมีเงินสะสมอยู่ที่ประมาณ 176,943 นะคะ จะเห็นว่า plan แบบนี้ก็คือคุ้มครองถาวรเหมือนกัน แต่ว่าค่าเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 361 นะคะทุนประกันอยู่ที่ 500,000 มีเงินสะสมบางส่วนนะคะ ถ้าเกิดยกเลิกกรมธรรม์ภายใน 10 ปีเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนเต็มจำนวนนะคะ เพราะว่าเขาจะมี surrender charge ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ plan ไว้เป็นเงินเกษียณในอนาคตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการออมเงินตามที่งบประมาณที่คุณมีเลยนะคะ สมมติว่าลูกค้าคนนี้อายุ 35 ปี เพศหญิงนะคะ อยากที่จะออมเงินปีละ1เดือนละ 1,000 ดอลลาร์นะคะ ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ 12,000 นะคะ เป็นประมาณ 20 ปีนะคะ แล้วพออายุ 60 นะคะ ก็เริ่มนำเงินออกมาใช้ใช่ไหมคะ ก็จะได้เงินประมาณ1ปีละ 61,080 นะคะ จะเห็นว่าจะได้รับเงินไปตลอดชีวิตเลยนะคะ จนถึงอายุ 120 ปีเลยนะคะ เห็นไหมคะ 85 ปี ถ้าสมมุติว่าเอาลืมบอกว่าตัวนี้จะได้ทุนประกันอยู่ที่ประมาณ 88,642 นะคะ ถ้าเสียชีวิตไปตั้งแต่วันแรกที่อนุมัติก็รับไปเลย 88,642 นะคะ แล้ว plan ตัวนี้คุณไม่ต้องรอที่คุณจะอายุ 60 นะ ถึงจะรับเงินออกมาใช้ แต่คุณสามารถที่จะถอนเงินออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องรออายุ 60 นะคะ เพราะว่า IUL เนี่ยเป็น plan ที่มีความยืดหยุ่นมาก ดังนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรออายุ 60 นะคะ สมมติว่าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินก่อนอายุ 60 อย่างเช่นอายุสัก 50 นะคะ อายุ 50 เนี่ย คุณจำเป็นต้องใช้เงินสัก50,000นะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณมีเงินสะสมอยู่ที่ประมาณ 228,435 นะคะ คุณก็สามารถที่จะถอนออกมาได้ก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากที่อายุ 60 ปุ๊บเนี่ย เงินตรงนี้คุณก็ยังรับเหมือนเดิม แต่จำนวนอาจจะลดลง อาจจะเหลือสัก 50,000 กว่านะคะ ต่อปี ปีหนึ่งก็ได้ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ 6,000 7,000 ดอลลาร์นะคะ ก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดีไซน์ออก plan ออกมาเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะ ตรงฟังก์ชันนะคะ ไอตัว plan ที่ใช้เป็น design plan ในเรื่องของการ Tax free income ตรงนี้นะคะ เราใช้วิธีการ maximum cash value นะคะ เราจะไม่เน้นทุนประกันที่มันสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับทุนประกันเงินค่าเบี้ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ย ปกติแล้วถ้าเราใส่ไว้ที่เดือนละ 1,000 เนี่ย ทุนประกันเนี่ยมันจะสูงมาก แต่เนื่องจากว่าเราอยากให้เงินเราโตมาก เราจึงใช้วิธีการ max fund แล้วก็ minimum death benefit นะคะทำให้ทุนประกันตรงเนี้ยมันต่ำกว่าที่มันควรจะเป็นนะคะ แต่ว่าทำให้เงินตรงเนี้ยมันเติบโตมากที่สุดนะคะทำให้เงินตัวเงินสะสมเนี่ยมันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครเห็นความแตกต่างตรงนี้เราคิดว่าเฮ้ย plan แบบไหนกันนะที่มันเหมาะสมกับเรานะคะ เราจะเห็นว่า plan แรกอะที่จ่ายค่าเบี้ยเดือนละ 360 361 นะคะเราได้ทุนประกัน 500,000 เนี่ย ในปีที่เขาอายุ 60 เนี่ยเขาจะได้เงินเพียงมีเงินสะสมเพียง 100,000 กว่านะคะ แต่ว่าตรงนี้มีเงินสะสมถึง 600,000 กว่าด้วยกันนะคะ ที่จะรอจ่ายเป็นเงินเกษียณให้เราในอนาคตนะคะ ความแตกต่างมันก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เนื่องจากว่าพอเราอัดเงินในช่วงแรกๆเนี่ย อัดเงินให้มากที่สุดเนี่ยทำให้ตัวเงินสะสมเนี่ยมากขึ้นนะคะ เพราะความเสี่ยงเนี่ยมันก็น้อยลงใช่ไหมคะ ความเสี่ยงของบริษัทประกันเนี่ยมันน้อยลง ดังนั้นเงินจึงอัดได้มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ทุนหรือว่า cost of insurance เนี่ยมันต่ำลงได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจแบบไหนก็ติดต่อแล้วก็ทักเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะคะ เราก็ยินดีที่จะเป็นไกด์นำทางให้นะคะว่าเออตรงเนี้ยสนใจที่จะออกแบบแบบนี้ อยากจะได้ plan แบบนี้ก็คุยทักมาคุยกันได้นะคะกับคลิกตรง message ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ